ทะเลหมอกที่เห็นอยู่ด้านหลังโอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะหมอกเยอะมากปกคลุมไปหมดเลย ผมเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันว่ามีเห็ดปลวก โออิชิ สวัสดีครับทุกคนผมโจวี่และนี่คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทาง สัปดาห์นี้ผมโจวี่พาทุกคนขึ้นมาอยู่ที่ภาคเหนือนะครับหลายคนบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วง green season ปลายฝนต้นหนาวบรรยากาศดีๆเวลามีฝนตกลงมาเราอาจจะโชคดีได้เห็นหมอกนะครับถ้ามองไปรอบๆโอ้โหต้นไม้เขียวขจีจากช่วงฤดูฝนที่ผ่านพ้นมานะครับแล้วก็จะเห็นลำธารที่ไหลอยู่ข้างล่างผมบรรยากาศดีมากๆเลยผมพาทุกคนมายังจังหวัดที่ได้รับการขนานนามว่าที่นี่คือเมืองแห่งรถม้าใช่แล้วครับที่นี่คือจังหวัดลำปางแต่ไม่ได้เที่ยวในตัวเมืองนะครับผมจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์หมู่บ้านที่หลายคนยังไม่ค่อยได้ยินชื่อและยังไม่มีใครรู้จักที่นี่คือชุมชนบ้านป่าเมี่ยงหากใครชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบแม่กำปอง slow life ที่นี่จริงๆแล้วอยู่ไม่ไกลกันเลยใกล้ๆกันเลยแต่ไม่ค่อยมีคนได้มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนั่งรถจากเชียงใหม่ประมาณสัก2ชั่วโมงกว่าๆจะมาถึงชุมชนบ้านป่าเมี่ยงนะครับผมจะพาทุกคนมาฝากท้องเขาได้เอาวัตถุดิบในชุมชนอย่างใบเมี่ยงไปผสมผสานทำเป็นอุด้งแล้วใส่ในเมนูของภาคเหนืออย่างเมนูข้าวซอยนั่นเองครับเดี๋ยวไปลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงหลังจากนั้นจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศรอบๆชุมชนแห่งนี้ที่เขาบอกว่าเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็ว่าได้เดี๋ยวไปดูกันว่าความสวยงามรอบๆชุมชนเป็นยังไงและคืนนี้ก็จะตัดสินใจนอนที่นี่ครับกฤษณาธาราโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์น่ารักน่ารักที่ข้างหลังก็จะมีลำธารที่ไหลมาจากน้ำตกสองป่านให้เราได้ยินเสียงน้ำตกตลอดทั้งคืนตื่นเช้ามาตี 5เลยจะนั่งรถ four wheel ขึ้นไปยังอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนไปจุดชมวิวกิ่วฝิ่นเขาบอกว่าจะมีหมอกให้ได้ดูตลอดทั้งปีทั้งหมดทั้งมวลรับรองว่าจะทำให้ทุกคนหลงรักชุมชนบ้านป่าเมี่ยงแห่งนี้ครับในธีมของเราที่มีชื่อว่าหลงป่าหลงเขาหลงรักเราที่บ้านป่าเมี่ยงพูดไปก็หิวแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปกินข้าวซอยที่ทำมาจากเส้นใบเมี่ยงกันไปกัน ทุกคนมาถึงหน้าร้านกันแล้วครับนี่ป้ายหน้าร้านเลยบอกว่าใบเมี่ยงคาเฟ่แอนด์บิสโตรรูปร่างหน้าตาที่ผมตั้งใจจะมากินข้าวซอยที่เส้นเป็นอุด้งและทำจากใบเมี่ยงวัตถุดิบท้องถิ่นที่ที่นี่เนี่ยเป็นป่าเมี่ยงเลยนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีชาด้วยที่เขาบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมจะใส่น้ำผึ้งที่ไปเก็บจากป่าในชุมชนจริงๆแล้วพี่เอ๋เจ้าของร้านเขาเตรียมเมนูไว้ให้เราอีกมากมายเดี๋ยวไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างเห็นในรูปน่ากินแล้วของจริงผมเชื่อว่าน่ากินกว่านั้นอีกตามมาเลยมา อันนี้ก็คืออูด้ง
เป็นอูด้ง
ที่ใส่ใบเมี่ยงลงไป
ใช่
ใบอัสสัมนะครับหรือว่าใบชาอัสสัมที่นี่ก็คือใบเมี่ยงแหละพี่เอ๋บอกว่าปลูกแบบออร์แกนิกไม่ได้มีการใส่พวกปุ๋ยหรืออะไรเลย
ไม่มี
โตแบบธรรมชาติเลย
ค่ะ
ด้วยความที่พอมันเป็นใบชามันจะมีความขมไหมพี่เอ๋
พอใส่นิดหน่อยอะค่ะแทนที่จะขมมันจะอูมามิเพราะฉะนั้นอาหารที่เราทำด้วยใบเมี่ยงอะค่ะเราไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ผงชูรส
ครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ผงชูรส
ใช่ค่ะ
เพราะว่าใบเมี่ยงเขาจะมีคุณสมบัติอูมามิอยู่แล้วตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
พูดแล้วอยากชิมเลยอ่ะพี่เอ๋
ต้องได้ชิมกันเดี๋ยวขอให้น้องโจอี้เลยนะคะ
ได้เลยครับโอ้โหยินดีเลยฮะพร้อมกินเลยครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ตักให้เลยค่ะ
คือนั่งอยู่ตรงเนี้ยกลิ่นมันแบบหอมฟุ้งอ่ะ แหมทุกคนต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมมีความสุขที่สุดเลยครับเพราะว่าอาหารไอ้มากเลยแล้วเป็นของชอบผมทั้งนั้นเลยนี่ก็เป็นเมนูที่พี่เอ๋เนี่ยตั้งใจนำเสนอนะครับเป็นข้าวซอยนะแต่ว่าใช้เป็นเส้นอุด้งที่ทำจากใบเมี่ยงก็จะมีสปาเกตตี้นะครับที่เอาไส้อั่วเนี่ยมาทอดนะครับจนกรอบแล้วก็ไปคลุกเคล้าผัดพริกแห้งกระเทียมกับสปาเกตตี้โอ้โหน่ากินมากแล้วพาสลีย์เขาปลูกเองทุกอย่างเนี่ยออร์แกนิกนะครับมีเครื่องดื่มนี่ที่เห็นหน้าป้ายเลยเป็นชามะนาวน้ำผึ้งใส่วุ้นน้ำผึ้งนะครับซึ่งเป็นน้ำผึ้งหลวงก็คือเป็นน้ำผึ้งป่าที่นี่และก็ปิดท้ายด้วยของหวานของเรานี่คือโมจิหยดน้ำดอกเสี้ยวซึ่งก็จะใช้น้ำผึ้งราดลงไปแบบนี้แล้วเอาดอกเสี้ยวเนี่ยไปหมักก่อนแล้วค่อยมาทำเป็นโมจิมีความญี่ปุ่นนะอันนี้ก็เป็นเส้นแบบอุด้งแบบญี่ปุ่น เราก็จะราดแบบนี้ไปเลย โอ้ยชิ ผงถั่วโอ้โหไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นกินที่นี่แหละอร่อยแล้วนี่ ชามะนาว โอ้โห ชามะนาวใส่น้ำผึ้งมะนาวจี๊ดจ๊าดหวานน้ำผึ้งเปรี้ยวหวาน แล้วก็กินนี่ไข่มุกน้ำผึ้ง วุ้นพี่เอ๋เนี่ยไฮไลท์เนี่ยเขาจะมีนี่มาด้วยวุ้นที่ทำเป็นรูปรังผึ้งอ่ะ เนี่ยวุ้นรังผึ้งโอ้โหกิมมิคเขาสุดยอด มันเป็นเหมือนแบบ วุ้นกรอบๆอ่ะ ให้ดูเส้นก่อน texture เส้นเขา โอ้โหมันเป็นอูด้งอ่ะ ดูก็รู้ว่าเด้งเหนียวหนึบ ตัวเส้นน่ะมันมี texture ที่แบบหนึบหนับแล้วมันได้กลิ่นความหอมอูมามิแบบที่พี่เอ๋บอกเลยว่าเป็นกลิ่นของใบชาอยู่ในเส้น เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอไปกินให้เต็มที่เลยผมจะกินให้หมดคนเดียวไม่แบ่งใครเลยแล้วผมจะพาทุกคนไปเดินรอบๆชุมชนแห่งนี้ไปดูเส้นทางธรรมชาติที่มีน้ำตกสองปานไหลผ่านด้านหลังชุมชนดูบรรยากาศวิถีชีวิตของที่นี่ว่าน่ารักขนาดไหนตอนนี้ ขอโซยก่อนนะครับทุกคน
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน น้องใหม่จากไทยทิปสับปะรดภูแลอบแห้งสูตรพริกเกลือยูสุโดยเชฟมิชลิน
หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มท้องได้ลองทานอุด้งที่ทำจากเส้นเมี่ยงและใบเมี่ยงเดินดูบรรยากาศในชุมชนเห็นผู้คนเนี่ยน่ารักมากแล้วเขาก็เป็นคนที่อยู่กับเมี่ยงเอาใบเมี่ยงหรือว่าใบชาสามมาอบแห้งส่งขายกับคนพื้นที่อื่นๆเนี่ยได้ลองชิมชาของที่นี่ถ้าใครอยากอุดหนุนชุมชนเนี่ยลองมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับในขณะที่ผมยืนพูดอยู่จะได้ยินเสียงลำธารน้ำไหลซึ่งเป็นลำธารที่มาจากน้ำตกสองปานนะครับไหลผ่านชุมชนหล่อเลี้ยงชุมชนเลยที่นี่ด้วยความที่ location เขาดีเขาก็สร้างเป็นโฮมสเตย์แล้วก็จะอยู่ติดลำธารได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่พี่เอบอกว่าถ้ามาอยากให้มาลองก็คือเดินเล่นเดิน trail ในชุมชนแห่งนี้ได้เดินดูธรรมชาติในช่วง green season อากาศเย็นๆเห็นต้นไม้เขียวชอุ่มตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินเล่นริมลำธารแห่งนี้ดีกว่าว่าจะชิลขนาดไหนสวยขนาดไหนไปเดินเล่นกัน นี่นะครับทุกคนเดินจากหลังโรงเรียนเดินมาเรื่อยๆเนี่ยจะมาโผล่สะพานรักดอกเสี้ยวนะครับซึ่งเป็นสะพานที่ชาวบ้านเขาตั้งไว้ซึ่งสะพานแห่งนี้เนี่ยจะเป็นจุดเช็คอินที่คนมักจะมาเดินเล่นถ่ายรูปกันยิ่งเป็นคู่รักยิ่งความหมายดีเพราะว่ารักดอกเสี้ยวลองสังเกตนะครับว่าน้ำที่ไหลผ่านจากน้ำตกสองปานในช่วงที่เรามาเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวตอนเดินในระหว่างทางฝนปลอยตกลงมาแต่น้ำยังใสแจ๋วมากๆเลยแล้วเนี่ยหลังจากที่ฝนผ่านไปแล้วฟ้าเปิดแสงอาทิตย์เริ่มส่องมาบรรยากาศดีมากๆเลยแล้วก็อากาศเย็นสบาย หลังจากนี้นะครับผมจะพาไปเดินบนสะพานรักดอกเสี้ยวไปเดินดูบรรยากาศข้างบนแล้วก็จะไปดูจุดชมวิวที่เขาบอกว่ามองลงมาจากข้างบนแล้วเห็นชุมชนเห็นหมู่บ้านจากมุมสูงจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันไป โอ้ทุกคนเห็นวิวแล้วหายเหนื่อยคุ้มค่ากับการเดินขึ้นมาเลยนะครับจุดที่ผมพามาชมวิวเนี่ยเขาเรียกว่าสายชนโฮมสเตย์นะครับจะเป็นโฮมสเตย์ที่แตกต่างจากด้านล่างนะครับที่เราจะพักกันด้านล่างเนี่ยจะติดลำธารแต่ด้านบนเนี่ยจะเห็นวิวจากมุมสูงถ้าลองสังเกตนะครับบ้านของชาวบ้านที่นี่เนี่ยยังคงเป็นบ้านไม้นะยังคงอนุรักษ์ดั้งเดิมไว้ได้แบบลงตัวมากๆเลยแล้วก็จะมีวัดอยู่ตรงกลางชุมชนเลยเห็นเลยนะครับว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านที่นี่มองวิวบรรยากาศโดยรอบห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้โอ้โห เหมือนแม่กำปองเนาะแต่ผมว่าเงียบกว่าสงบกว่าและคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักเดี๋ยวผมขอนั่งดูวิวแป๊บหนึ่งให้หายเหนื่อยก่อนหลังจากนั้นผมจะพาไปดูที่พักของเราในคืนนี้กฤษณาธาราโฮมสเตย์เห็นบอกว่าเขาเตรียมขันโตกอาหารเย็นไว้ให้ด้วยว่าจะเป็นอาหารประจำฤดูกาลที่เอาวัตถุดิบในชุมชนมาทำให้กินเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวนั่งดูวิวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน แม่ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าผมจะกินยังไงคนเดียวหมดอันนี้คือของผมคนเดียวเลยนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่กฤษณาธาราโฮมสเตย์ป้ายก็อยู่ด้านหลังเลยว่าเราจะพักที่นี่คืนนี้นะครับที่พักแห่งนี้ไฮไลท์ก็คือจะอยู่ติดลำธารจะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดทั้งคืนและอาหารนะครับเขาจะจัดให้ตามฤดูกาลหรือว่า seasonal เลยผมจะไล่ให้ฟังว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่อันนี้ แกงเห็ดปลวกนะครับผมเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันว่ามีเห็ดปลวกอยู่บนโลกใบนี้ด้วยแต่พี่เอ๋บอกว่าอร่อยมากอยากให้มาลองกินที่นี่นะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกอ่อง มีต้มไก่ ผัดฟักแม้วนะครับเขาก็จะมีใส่พวกแตงแครอทหมูลงไปมียำใบเมี่ยงซึ่งยำใบเมี่ยงเนี่ย ก็คือเป็นใบชาอัดสำนั่นเองนะครับโอเคผมจะลองแบบว่าเบสิกก่อน แตงกวา กะน้ำพริกบะกิ้งนะครับที่พี่เอ๋บอกว่ามันจะเหมือนแบบเกาลัดเหมือนแบบถั่วๆอ่ะ เนี่ยทุกคน มันมาก มันมีความมันๆถั่วๆแต่อร่อย อร่อยเลย อย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับว่าอาหารที่นี่เนี่ยจะเป็นฤดูกาลซึ่งในช่วงที่เรามาเป็นช่วง green season หรือว่าฤดูฝนเมนูอาหารจะไม่เหมือนกับฤดูอื่นๆเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวในทุกช่วงฤดูเลยจะได้กินอาหารที่แตกต่างกันออกไปมันจะมีความอร่อยแบบตรงไปตรงมาแบบที่หาไม่ได้ในเมืองที่เราได้กินกันเป็นประจำถ้าใครอยากมาเที่ยวแล้วได้กินแบบผมเนี่ยผมแนะนำนะบ้านป่าเมี่ยงกฤษณาธาราโฮมสเตย์ครบเลยได้นอนฟังเสียงน้ำ ตลอดทั้งคืนเดี๋ยวผมจะตัดสินใจนะนอนที่นี่แหละหนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะพาทุกคนไปดูทะเลหมอกกันที่จุดชมวิวกิ่วฟินแต่ตอนนี้ผมขอดื่มด่ำบรรยากาศได้ยินเสียงจักจั่นแล้วก็กินอาหารอร่อยๆของชุมชนแห่งนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power ไทยทิปจัดโปรโมชั่นเอาใจคนรักยูสุตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2567
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมตื่นตั้งแต่ 4:30 เลยนะครับเพราะว่าเราจะนั่งรถกระบะ 4 wheel drive นะครับไปที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนที่เราตั้งใจจะไปดูวิวทะเลหมอกในยามเช้าที่จุดชมวิวกิ่วฟินจะนั่งรถไปประมาณสัก15นาทีระยะทาง 4-5 กิโลบรรยากาศยามเช้าที่นี่สวยขนาดไหนไปกันครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวกิ่วฟินแล้วนะครับเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมากันเพียบเลยขายของเต็มไปหมดเลยข้างๆเนี่ย นี่ไม่ใช่ CG อะไรของเรานะครับเป็นหมอกของแท้ที่นั่งมาอากาศหนาวมากผมนั่งดูอุณหภูมิเนี่ยตอนนี้ประมาณ10ปลายๆ20 อากาศดีเดี๋ยวเราจะต้องเดินเท้าต่อขึ้นมาอีกประมาณ200 เมตรนะครับเพื่อไปดูจุดชมวิวจะได้เห็นทะเลหมอกแบบเต็มๆเดี๋ยวไปเดินเท้าต่อกันไปกันเลย เอาละครับทุกคนเราเดินขึ้นมาถึงจุดชมวิวกิ่วฝิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับจากที่เราลงรถ 4 wheel drive เดินมาสัก 200 เมตร ข้างหลังผมเนี่ยจะเห็นว่าคนเยอะมากตื่นกันแต่เช้าตั้งใจจะมาดูทะเลหมอกที่เห็นอยู่ด้านหลังโอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะหมอกเยอะมากปกคลุมไปหมดเลยแต่ข้างบนนี้นะครับถ้าเวลาที่หมอกไม่ได้หนาขนาดนี้เขาว่ากันว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นทั้งฝั่งลำปางและก็ฝั่งเชียงใหม่ซึ่งเรายืนอยู่บนจุดชมวิวคือเหมือนยอดเขาเลยสูงเหนือระดับน้ำทะเล 1,517 เมตรนะครับสูงมากๆอากาศดีมากๆและบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของจังหวัดลำปางเลยนะเพราะว่าจะได้เห็นทะเลหมอกตลอดทั้งปีแต่ช่วงนี้ที่เรามาเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวเมื่อคืนฝนตกวันนี้เลยได้เห็นหมอกแบบเต็มๆเลยนี่เอาหมอกมาฝากทุกคนเดี๋ยวเรามารอกันว่าตอนสายๆเนี่ย จะได้เห็นพระอาทิตย์หรือเปล่าเดี๋ยวลองเดินดูบรรยากาศรอบๆคนเต็มไปหมดเลยผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาน่าจะมาจาก แม่กำปองกันเพราะจากที่เราว่าจากชุมชนบ้านป่าเมียงเนี่ยถ้านั่งรถออกไปอีกสักประมาณ 5-6 กิโลนะครับจะไปถึงแม่กำปองระหว่างกลางก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนคนจากแม่กำปองเขาก็เลยมักจะนิยมตื่นเช้ามาดูวิวที่นี่ แม่ บรรยากาศดีเห็นผู้คนแล้วมันคึกคักไปเดินดูเล่นรอบๆกันปะ หมูปิ้งอร่อยมากเลยอ่ะมันไม่หวานอ่ะดีมากเลยอ่ะ ดีมากๆเลย เป็นหมูปิ้งที่ไม่หวานนะครับผมเดินลงมาจากจุดชมวิวกิ่วฝิ่นนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณร้านค้าผมมาซื้อหมูปิ้งที่คนในชุมชนเขาก็เอามาปิ้งขายกันมีไข่กระทงก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนไข่ดาวที่ย่างบนใบตองมีร้านกาแฟ เนี่ยบรรยากาศดีมากแล้วก็นั่งกินหมอกโอ้โห หมูปิ้งนี้เนี่ยเป็นหมูปิ้งที่ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนปกติเวลาเรากินหมูปิ้งนะมันจะออกหวานๆหน่อยแต่หมูปิ้งนี้เนี่ยไปทางเค็มแล้วเขาก็มีเหมือนเป็นตัวพริกหม่าล่าเนี่ยให้เราโรยมันก็จะหอมหม่าล่าแล้วเขาย่างอ่ะ จนไอตัวมันอ่ะมันมีความแบบเกรียมนิดนึงอ่ะ โหอร่อยจัดเลย สุดยอดเนี่ยบรรยากาศดีมากแล้วก็นั่งกินหมอกโอ้โห หมูปิ้งนี้เนี่ยเป็นหมูปิ้งที่ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะนั่งดื่มด่ำบรรยากาศยามเช้านั่งดูผู้คนดูหมอกกินของอร่อยๆแล้วเดี๋ยวไปหาที่ปิดรายการนั่งสรุปค่าใช้จ่ายของทริปนี้กันว่าเราใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ที่ไหนบ้างตอนนี้ enjoy กับหมูปิ้งครับหมูปิ้งบนดอย ยอด เอาละครับทุกคนผมพากลับมายังชุมชนบ้านป่าเมี่ยงที่แสนสงบกันอีกครั้งนะครับมานั่งทบทวนดีกว่าครับว่าทริปนี้ผมพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างผมพาทุกคนไปกินข้าวซอยเส้นอุด้งที่ทำจากใบเมี่ยงที่ร้านใบเมี่ยงคาเฟ่แอนด์บิสโตรนะครับที่เป็นพี่เอเป็นเจ้าของร้านโอ้โหเอาน้ำผึ้งไปผสมมะนาวซึ่งเป็นน้ำผึ้งป่ามีบุกหรือว่าเป็นตัววุ้นเนี่ยที่ทำจากน้ำผึ้งป่าอร่อยมากอร่อยทุกเมนูเลยอยากให้ได้มาสัมผัสที่ร้านของเขานะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็พาทุกคนไปเดินเส้นทางเดินเทรลบ้านป่าเมี่ยงเราพยายามที่จะ low carbon นะครับใช้รถให้น้อยที่สุดเวลาที่เราอยู่ในชุมชนเราจะใช้การเดินเพื่อสัมผัสบรรยากาศของชุมชนในขณะที่ผมพูดอยู่ทุกคนจะได้ยินเสียงธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นลำธารที่อยู่ด้านหลังโฮมสเตย์ของเราบรรยากาศข้างหลังของชุมชนแห่งนี้มันเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ผมเชื่อว่าน่าจะหาได้ยากแล้วล่ะครับอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสที่ชุมชนบ้านป่าเมี่ยงแห่งนี้นะครับ หลังจากนั้นผมตัดสินใจค้างที่นี่1คืนที่กฤษณาธาราโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์หลังเล็กน่ารักนะครับที่ด้านหลังมีลำธารมีชุดอาหารขันโตกที่ชาวบ้านเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบประจำฤดูกาลนะครับมาทำอาหารให้เราได้กินกันซึ่งเชื่อว่าหาไม่ได้จากที่ไหนเราคงไม่ได้มีโอกาสเดินเข้าไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตและได้กินน้ำพริกแบบที่ผมได้ลองกินหรือผักบุ้งส้มที่เก็บได้ตามลำธารหรือว่าในป่าที่มีหน่อไม้ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ผมตื่นแต่เช้าเลย 4:30 นั่งรถ 4 wheel drive นะครับเข้าไปในบริเวณอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนไปยังจุดชมวิวกิ่วฝิ่นได้เห็นเมฆหมอกแบบ 360 องศา มองไปฝั่งหนึ่งก็จังหวัดลำปางมองไปฝั่งหนึ่งก็เชียงใหม่มองเต็มไปหมดเลยแล้วก็เห็นว่าโอ้โหมีเพื่อนๆนักท่องเที่ยวจากแม่กำปองเนี่ยเขาก็มาดูวิวที่เดียวกับเราถ้าใครเคยไปแม่กำปองแล้วแล้วชอบบรรยากาศแบบนั้นแต่อยากได้ความสงบมากกว่าแนะนำว่ามาที่นี่รับรองหลงรักแบบที่ผมหลงรักแน่ๆอ่ะทริปในวันนี้นะครับที่มีชื่อว่าหลงป่าหลงเขาหลงรักเราที่บ้านป่าเมี่ยงจบลงแล้วอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายตลอด2วัน1คืน4สถานที่ในชุมชนบ้านป่าเมี่ยงเท่าไหร่ขึ้นมาเลยนี่คือรายจ่ายในแต่ละกิจกรรมในแต่ละสถานที่เห็นไหมว่าราคาน่ารักมากเลยทุกคนโอ้โหใช้จ่ายน้อยมากๆเลยถ้าอยากติดตามรายการของเรานะครับก็ขึ้นมาแล้วนี่คือ QR code หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนเลยครับจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกสถานที่ที่ผมโจอี้และทีมงานทุกคนตั้งใจจะพาทุกคนไปเที่ยวไม่ซ้ำทางแบบที่ชุมชนบ้านป่าเมี่ยงแห่งนี้ในครั้งหน้าผมโจอี้จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนติดตามไว้ดีห้ามพลาดนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอปิดท้ายทุกคนด้วยบรรยากาศชุมชนบ้านป่าเมี่ยงจังหวัดลำปางที่สวยงามข้างหลังผมแห่งนี้ครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
Amarin Tiwi.